อ้าวจอดปากนะโอ้โอ้โอ้มันเป็นแมวพุงเหรอ, oh. Oh. นนมมอมันเป็นแมวพุงเหรออ๋มันเป็นแมวพุงเหรอโอ้โอ้ ได้เ้ไนะอแม่กบลูกเื่อีใส่กันลูกบอให้เด้อลูกคำหูเดาหน่อยลูกอยากลมลูกกะลมลูกบอให้อ้ทำหูเนะหน่อยนึกาอยากลมว่ลูกอยากลมกะลมดีดีิให้เห็นยัง แล้วมันมีสติป,โป,โปุปปุเอาวะม,มีสติป,โป,โปุปปุอ่ะนี่นเห็นโทรศัพท์แล้ว มากี้กี้ามานจากลมอีกแล้วเมนโมยูรอเชอมาม่เนยยูรอเชนมาม่เน good morning w ก k ก good I love you Con thấy không bừng nè Dành mà mình thấy ngắn Mà kì kì Đói Nói hợp đồng นี่กุดมอร์นนกที่นูกมาลองมับนี้อีกแล้วมันบอบดมืออีกแล้วมันบอ